สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้แอปพลิเคชันหยุดการทำงานนะครับ แบบโหลดแอปใน Play Store นะครับสำหรับเครื่องที่เป็นเครื่องหนึ่งแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งที่ยังไม่เป็นนะครับ ก็ ให้เราเข้า Play Store นะครับ ปรับหนึ่งหน้าเดี๋ยวผมเปิดโอเคมาแล้วก็ที่ Play Store นะครับ รอสักครู่ครับ พอเข้าแล้วให้กดคำและพิมพ์ว่านะครับ A P K S นี่ครับ A P K S H E R E A P เฮ้ยลืม E ตัวหนึ่ง นะครับ APK Share นะครับ ก็จะเป็นแอปนี้นะครับ แอปที่2นี้เลยนะครับ สำหรับ APK Share นะ ก็กดคำว่าติดตั้งนะครับกูจะติดตั้งให้ดูกันนะ สอนใจด้วย รอสักครู่นะครับเดี๋ยวอาจจะช้าหน่อย รอสักครู่ครับ บอกว่าโหลดได้จริงๆไหมบอกเลยว่าโหลดได้จริงนะครับ ดีด้วยนะครับแบบนี้ใช้ได้ด้วย เนาะก็รอสักครู่ครับนี่ครับ10 ล้านการดาวน์โหลด มือที่ดีนะ ก็บอกกันนะครับบอกว่าดี แล้วก็5ดาวนะครับ ก็ รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด เปิด สมมุติเป็นที่อันนั้นใช่ไหม บริการ Google Play แล้วก็ Google Play Store ก็ทำงานนะครับ ก็ทำง่ายๆครับ สอนเลยเนาะ ก็ รอเข้าแอปสักครู่หนึ่งโอเค มาแล้ว นานจังเลย นาน ครับงั้นผมจะตัดไปตอนที่มาแล้วนะครับ ครับก็แอปมาแล้วนะครับ ก็ เป็นที่ Play Store กับ Google Play Store ใช่ไหม ก็ให้กดตรงนี้ครับ บริการ Google Play Store กดไปหนึ่งทีปั๊บ มันก็กดเนี่ยครับแชร์ไฟล์ นะครับแชร์ไฟล์แล้วก็เลือกเอาคำว่า แชร์โดยบลูทูธเนี่ยครับก็กดเปิดบลูทูธไป ใช่ไหม มันก็จะมี แบบ นี่เมื่อไหร่มันจะมาให้ครับ และอีกเครื่องหนึ่งก็เปิดบลูทูธด้วยนะครับ ก็ รับไฟล์ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ กดติดตั้งนะครับ แล้วมันก็จะ หายนะครับสำหรับการขึ้นเนาะ แอป Google Play Store การทำงานนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ มีมาสอนเพียงแค่นี้แหละนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ ผมก็ จะมาลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ ก็ ไม่ค่อยว่างจริงๆนะครับช่วงนี้ก็ ถ้าว่างๆมากก็จะแคส เกม Minecraft ให้ดูนะครับแต่กับพี่ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ